สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ โดยวันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบความอึดของแต่ละคอต่อจากคลิปที่แล้วกันนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าสำหรับใครที่คิดจะข้ามตัวจักรพรรดิเด็กระดับ UR หรือก็คือไม่มีคอเด็กนั่นเอง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เช่น เล่นแต่ตัวเมนหรือเน้นเล่นแค่ทีมปีศาจหรือเน้นเล่นแค่ศึกดวลปีศาจเนี่ยแม้จะข้ามคอเด็กไปเนาะแต่ถ้าเราเอาตัวน้องยุงระดับ UR มาไว้ในทีม ก็ยังพอสู้กับคนที่เอาคอเด็กได้อยู่นะ เพราะความอึดของคอโบลอสหรืออัศวินจักรกลที่มีน้องยุง UR เนี่ยจะอึดกว่าคอเด็กนั่นเองทำให้เราอ่ะยังพอเล่น PVP ได้อยู่นะ แต่ว่าในคลิปนั้นน่ะผมเปรียบเทียบความอึดของแต่ละคอแค่คอเด็กเลเวล1นะทุกคน เพราะตอนนั้นผมยังไม่มีข้อมูลของคอเด็กเลเวลอื่นนั่นเอง แต่ตอนนี้ทางเกมได้นำเอาคอเด็กเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งผมก็จะมาเปรียบเทียบความอึดของแต่ละคอแต่ละเลเวลแต่ละคอมโบให้ฟังกันนะทุกคน เริ่มที่คอเด็กกันเลยนะ รายละเอียดของแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะ ซึ่งความอึดของคอเด็กเนี่ยสามารถคำนวณได้จากสมการนี้เลยนะทุกคนแล้วก็คอโบลอนเนี่ยก็จะมีความอึดเนี่ยคำนวณได้จากสมการนี้นะ แล้วก็คออัศวินจักรกลจะคำนวณความอึดได้จากสมการนี้นะทุกคน ซึ่งหลังคำนวณสมการออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้ค่าความอึดของแต่ละคอแต่ละเลเวลตามนี้เลยนะทุกคน แน่นอนว่าเลเวล1เนี่ยเคยพูดไปแล้วในคลิปนั้นนะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะไม่เอามาพูดนะทุกคน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มที่เลเวล4เลยนะสำหรับคอเลเวล4เนี่ยคอเด็กจะอึดอยู่ที่ 77,280% ทุกคน ซึ่งถ้าเทียบกับคอโบลอสกับคอมาแล้วเนี่ยคอเด็กจะอึดกว่าคอโบลอสอยู่ที่ 2.3 เท่านะ แล้วก็จะอึดกว่าคอม้าอยู่ที่ 2.6 เท่านะทุกคน ก็คือ 2 เท่ากว่านะทุกคน เหมือนมีโบลอส2ตัว คืออึดจริงๆนะ แล้วก็สำหรับคอเด็กเลเวล10เนี่ยจะมีความอึดอยู่ที่ 96,720% นะ คืออึดกว่าคอโบลอสอยู่ที่ 3 เท่าเลยนะทุกคน แล้วก็อึดกว่าคอม้าเนี่ยอยู่ที่ 3.3 เท่านะ แล้วก็ในส่วนของคอเลเวล17เนี่ย คอเด็กจะอึดอยู่ที่ 123,000% นะทุกคน คือเลขมันแบบลงตัวเหมือนเกมจงใจมาเลยนะ 1 2 3 แล้วทุกคน คือแบบอึดมากๆหลักแสนด้วยนะ แล้วก็อึดกว่าคอโบลอสอยู่ที่ 3.8 เท่าหรือตีเป็น 4 นะทุกคน แล้วก็อึดกว่าคอม้าอยู่ที่ 4.9 เท่าหรือตีเป็น 5 เท่านะทุกคน คือแบบเหมือนมีมา 5 ตัวอะไรเงี้ย มีโบลอส4ตัวอะไรเงี้ย คือแบบโหอึดจริงๆนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าคอโบลอสกับคอม้าเนี่ยทำไมความอึดมันต่างกันนิดเดียวเนาะ ในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าจริงๆคอโบลอสเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ลด damage ลานประลองอยู่ที่ 40% ถึง 50% นะทุกคน เพียงแต่ว่าผลนั้นเนี่ยจะโดนเด็กแก้ผมก็เลยไม่เอามาคำนวณด้วยนะ ซึ่งจริงๆถ้าจะเปรียบเทียบแค่โบลอสกับคอม้าเนี่ยโบลอสอาจจะต้องคูณ 2 ก่อนนะทุกคน ซึ่งถ้าคูณ2เนี่ยก็จะอึดกว่าคอม้าอยู่ที่ประมาณ 2-3 เท่านะแต่คอเด็กเนี่ยคืออึดกว่าโห4เท่าเลยคือแบบสุดจริงๆนะทุกคนเนี่ยคอเด็กเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะว่าหลังเรื่องต่อสู้สิสถานะเพิ่มและลด damage ลานประลองของศัตรูเนี่ยจะถูกล้างออกไปนะก็คือทำมาแก้ตัวคอโบลอสด้วยนั่นเองนะคือในส่วนนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าตัวคอเด็กเนี่ยมันคล้ายๆแฟลชประกายแสงระดับ UR เลยนะคือแฟลชประกายแสงระดับ UR ตอนเข้าเกมมาใหม่ๆอ่ะมันแก้ตัว meta เก่าๆหมดเลยนะคือแก้แบบแก้ไม่มีชิ้นดีเล่นไม่ได้แน่นอนว่าการมาของคอเด็กเนี่ยมันก็ดูแก้ตัว meta เก่าๆคอเก่าๆหมดเลยนะเพราะว่ามันอึดกว่าคอเก่าหลายเท่าแล้วแก้คอบลอสที่เป็นคอล่าสุดด้วยฉันเนี่ยมันก็เหมือนล้าง meta นะทุกคน ซึ่งต่อไปเนี่ยผมก็จะมาคำนวณความอึดเมื่อมีน้องยุง UR เข้ามานะซึ่งในคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วนะว่าน้องยุงระดับ UR เนี่ยมันจะเพิ่มความอึดให้แต่ละคอเป็นค่าคงที่นะก็คือ part 1เนี่ยเพิ่ม 40,000% part 2เพิ่ม 50,000% นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาใส่ตารางก็ไม่มีอะไรนะก็คือ 40,000 บวก 60,000 แล้วก็ 50,000 บวก 60,000 ได้ตามนี้นะทุกคนซึ่งจากคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมบอกไปแล้วเนาะว่าโบลอสบวกน้องยุงเนี่ยเห็นปะเป็น 65,000 เยอะกว่า 60,000 เยอะกว่าน้องเด็กเนี่ยอัศวินจักรกลบวกน้องยุง 61,000 มากกว่า 60,000 ก็คือมากกว่าเด็กก็คืออึดกว่านะทุกคนแต่ตอนนั้นเนี่ยผมลืมพูดเรื่องหนึ่งไปก็คือ skill ulti ของตัวเด็กเนี่ยจะมีการเพิ่มอัตราต้านทานของทีม 30% นะในส่วนนี้หมายความว่าจะทำให้ทีมของเด็กเนี่ยมีการเพิ่มอัตราต้านทานทำให้มีโอกาสเกิดผลบล็อกหรือผลต้านทานเนี่ยมากขึ้นนั่นเองซึ่งการที่เกิดผลต้านทานเนี่ยมันจะช่วยลด damage โดยตรงนะ damage โดยตรงเนี่ยก็พวก ulti ของโบลอส ulti ของน้องยุงอะไรพวกนั้นเนาะก็จะโดนลดไปซึ่งก็ไม่รู้ว่าลดไปเท่าไหร่มันแล้วแต่ตัวเนาะแต่มีโอกาสเกิดเพิ่มขึ้นเนี่ย 30% เลยซึ่งถ้าสมมติทีมเราอ่ะเป็นทีม damage โดยตรงใช่ไหมเวลาเจอคอเด็กเนี่ยเวลาตีเนี่ยมันจะโดนลด damage ในส่วนนี้ไปด้วยทำให้ 60,000% เนี่ยจริงๆอาจจะแบบคูณ2เลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทีมเราเป็นทีม damage โดยตรงเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยก็ยังน้อยกว่าคอเด็กนะแม้ตัวเลขมันจะเยอะกว่าแต่พอไปเล่นจริงๆเนี่ยโดนลด damage เยอะแยะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยน้อยกว่านั่นเองนะคอเด็กก็จะมากกว่าแต่ว่าถ้าทีมเราเป็นทีมเน้นเล่นทีม damage ระเบิด damage โบนัส damage อะไรพวกเนี้ย damage ต่อเนื่องอะไรพวกเนี้ยไอ้ส่วนนี้เนี่ยมันจะไม่โดนต้านทานเนาะก็จะเป็นตามตารางเนาะก็คือจะอึดกว่าคอเด็ก ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็อันที่จริงเนี่ยเวลาที่มีคอใหม่มาสำหรับผู้เล่นทั่วไปอ่ะน่าจะเก็บทรัพยากรพอที่จะปั้นคอเด็กไปจนถึงเลเวล4แล้วนะคือถ้าเก็บไว้ดีๆเนี่ยอาจจะปั้นถึงเลเวล10ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเปรียบเทียบจริงๆเนี่ยควรจะดูที่เลเวล4หรือเลเวล10นะทุกคนซึ่งถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าคอเด็กเลเวล4เนี่ยมันอึดกว่าคอโบลอนหรือคออัศวินจักรกลที่มีน้องยุง UR อยู่แล้วนะเห็นป่ะ 65,000 77,000 63,000 77,000 อันนี้ก็เหมือนกัน 72,000 96,000 65,000 96,000 เห็นปะคอเด็กอึดกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตรงเนี้ยคอเด็กชนะไปนะถ้าไปเล่นจริงๆเนี่ยก็คือเล่นตามปกติทั่วไปเนี่ยคอเด็กจะอึดกว่านะทุกคน อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเคสกรณีเดียวก็คือดู real time นะ ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่เอาแบบนั้นเนาะเพราะว่าถ้า PVP เนี่ยเราต้องคำนึงจนถึงจุดนี้นะแต่ว่าถ้าเน้นเล่นทีมปีศาจหรือศึกดวลปีศาจหรือตัว main อย่างเดียวเนี่ยก็คือไม่แคร์ PVP อยู่แล้วเนี่ยคือจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะก็คือยังพอไปวัดไปวาได้อยู่ไหม 77,000 กับ 65,000 ก็พอได้อยู่มั้งแต่อย่าลืมนะว่าโบลกับน้องยูเป็น damage โดยตรงก็จะโดนบล็อกด้วย ก็อาจจะต้องใส่เม็ด gem เนาะใส่ทักษะที่มันมีผลทะลวงเข้าไปไม่ให้เกิดผลบล็อกนั่นเองนะทุกคน แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยผมก็จะมาคำนวณความอึดของแต่ละคอคู่กับตัวราชาทะเลลึกระดับ UR นะ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วนะว่าความอึดของราชาทะเลลึกระดับ UR เนี่ยมันจะคำนวณได้ตามสมการตามนี้นะจริงๆคลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสมการเนาะแต่คลิปนี้เนี่ยผมก็จะทำเป็นสมการตามนี้นะทุกคน ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมขอเตือนก่อนนะว่าความอึดจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้ตามตัวเลขนี้เป๊ะๆนะทุกคน เพราะว่าราชาทะเลลึกเนี่ยมันจะสะท้อนแล้วก็ลด damage แค่ damage โดยตรง แล้วก็ damage โบนัสนะก็คือ damage ระเบิดหรือ damage ต่อเนื่องอะไรพวกนี้จะไม่นับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเจอทีมแบบนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือจะน้อยกว่านี้นะแต่ว่าถ้าสมมติเอาตามทฤษฎีเลยเจอแต่ทีมที่สามารถสะท้อนได้ลดได้เนี่ยความอึดก็คือจะตามตารางนี้เลยนะทุกคนเนี่ยก็คือตามนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากตอนแรกที่ผมบอกว่าใครที่เน้นเล่นแค่ทีมปีศาจหรือเล่นแค่ศึกดวลปีศาจหรือเล่นแค่ตัว main ก็ยังพอ PVP กับคนที่เอาคอเด็กได้อยู่เนี่ยในตอนนี้คือไม่ได้แล้วนะเพราะอึดสู้คอเด็กไม่ไหวจริงๆนะดูจากเลเวล4หรือเลเวล10เนาะรวมถึงราชาลึกเนี่ยทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วคือราชาลึกถ้าใครดูคลิปที่แล้วมาก็พอจะรู้แล้วเนาะคือไม่ต้องพูดเลยมันอึดกว่าอยู่แน่นอนเนาะคอเด็กเห็นป่ะเนี่ย64,000 96,000อะไรพวกเนี้ยอึดกว่าแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่เอาคอเด็กด้วยเหตุผลต่างๆที่พูดไปเนี่ยก็ลองกลับไปคิดดีๆนะว่าเราไม่แคร์ PVP จริงหรือเปล่าถ้าแคร์เนี่ยแนะนำให้เอาอย่างแน่นอนนะคอเด็กแน่นอนว่าผู้เล่นทั่วไปต้องเอาอยู่แล้วนะอย่าถามนะข้ามดีไหมอะไรพวกเนี้ยอย่าถามนะทุกคนเอานะทุกคนถ้าไม่ใช่สายแบบเล่นตัว main หรือเล่นแค่ทีมปีศาจเนี่ยห้ามข้ามเด็ดขาดนะทุกคน แล้วก็ใครที่สงสัยว่าตัวเด็กเนี่ยควรใส่อุปกรณ์แบบไหนเนาะก็มีโจมตีป้องกัน HP ควรใส่อันไหนดีเนี่ยผมก็พาทุกคนมาดู skill ulti ของน้องกันก่อนนะในส่วน skill ของ ulti เนี่ยจะมี damage ตามพลังโจมตีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องควรจะใส่อุปกรณ์ที่เป็นพลังโจมตีนะทุกคนแต่ประเด็นก็คือน้องมีการเพิ่มอัตราต้านทานให้ทีมอีก 30% นะซึ่งหมายความว่าการเพิ่มอัตราต้านทานเนี่ยยิ่งมี HP เยอะมันก็ยิ่งอึดมากขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่งงสมมุติเราเกิดต้านทานได้ง่ายขึ้นใช่ไหมแล้วต้านทานเราเนี่ยสามารถลด damage ได้ 50% สมมุติเรามีเลือดอยู่100แล้วลดไป 50% เนี่ยเราจะต้องโดนโจมตี200ถึงจะตายนะก็คือ200ลด 50% เหลือ100แล้วก็เรามีเลือด100ก็แตก แต่ถ้าสมมติเรามีเลือดอยู่200เนี่ยการที่จะแตกได้เนี่ยเราต้องโดน damage 400% นะคือโดน 400 หน่วย เพราะว่าลด 50% ก็จะเหลือ 200 ไง ซึ่งหมายความว่ายิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ยิ่งอึดมากเท่านั้นนะนี่ก็คือใส่ได้ 2 อย่างเนาะก็คืออุปกรณ์เนี่ยจะเป็นพลังโจมตีก็ได้หรือ HP ก็ได้ แล้วคำถามก็คือใส่อันไหนดีล่ะในส่วนนี้เนี่ยผมว่าเราต้องมาดูกันว่าเราอ่ะมีตัว damage พอแล้วหรือยังนะ ถ้าเรามีตัว damage พอแล้วเนี่ยเราก็ไปดูอีกว่าเราอ่ะมีตัว buff ความเร็วให้เด็กแล้วหรือยังทำไมต้องดูในส่วนนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะก็คือ ulti เด็กเนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตราต้านทานให้กับทีม หมายความว่าถ้าเด็กได้ ulti ก่อนเนี่ยทีมก็จะอึดก่อน ถ้าเด็กได้ ulti ทีหลังเนี่ยทีมก็จะอึดทีหลังอ่ะสมมุติว่าอีกทีมตีมาก่อน 10,000 damage แล้วเรายังไม่ได้ ulti จากเด็กเลย หมายความว่าเรายังไม่มีการอัตราต้านทานเนี่ยยังไม่ได้เพิ่ม เราก็ไม่เกิดผลต้านทานเนาะพอไม่เกิดผลต้านทานเนี่ย damage ที่จะเข้าคือ 10,000 เต็มๆแต่ทีนี้เนี่ยพอเด็กได้ ulti ก่อนที่จะโดน 10,000 damage ใช่ไหมพอเด็ก ulti ก่อนปุ๊บเราก็สามารถเกิดผลต้านทานได้ง่ายขึ้นพอเกิดผลต้านทานเนี่ยอาจจะลดไป 50% 10,000 damage เนี่ยก็จะเหลือแค่ 5,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเด็กมันก็เลยต้องได้ ulti ก่อนนะทุกคน เพราะฉะนั้นในกรณีที่ทีมเราอ่ะมีตัว damage พอแล้วเนี่ยหมายความว่าเด็กก็ไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นตัว damage ก็คือใส่ HP ได้เนี่ยแล้วทีมเราอ่ะมีตัว buff ความเร็วให้เด็กด้วยแล้วเนี่ยเราก็ยิ่งไม่ต้องใส่ความเร็วให้เด็กได้เลยเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยก็คือใส่เป็น HP HP เปอร์เซ็นต์ได้เลยนะแต่ว่าถ้าทีมเราอ่ะไม่มีตัว buff ความเร็วให้เด็กเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน option สุดท้ายเนี่ยเป็น HP แล้วก็ความเร็วนะ ก็คือมี damage พอแล้วเราก็เลยใส่เป็น HP ไงแต่ประเด็นก็คือมีหรือยังแหละไอตัว buff ความเร็วให้เด็กเนี่ยถ้ามีแล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์อึดไปเลยแต่ว่าถ้ายังไม่มีเนี่ยก็ต้องเป็นความเร็วนั่นเองนะทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีตัว damage เนาะหรือว่ามีตัว damage ไม่พออาจจะมีตัวเดียวอะไรเงี้ย เราก็จำเป็นต้องให้เด็กเล่นเป็นตัว damage เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่ใส่ก็ต้องเป็นพลังโจมตีนะ option หลักเนี่ยจะเป็นพลังโจมตีแต่ option รองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีตัว buff ความเร็วให้เด็กแล้วหรือยังเพราะว่าเราต้องรีบให้เด็กเปิดไวๆนะคือถ้ามีแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไปโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ได้เลยก็คือเน้นโจมตีอย่างเดียวแต่ว่าถ้ายังไม่มีตัว buff ความเร็วเนี่ยก็ต้องใส่เป็นโจมตีกับความเร็วนะทุกคนก็คืออุปกรณ์เนี่ยก็คือตามนี้นะลองดูว่าตัวเองอยู่เคสไหนก็เอาตามนั้นนะทุกคน แล้วก็ก่อนจะจากกันไปเนี่ยผมก็เอาตารางตัวละครมาฝากด้วยนะงั้นวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วขอให้ทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะแต่ถ้าอะไรๆก็ไม่เป็นใจเนี่ยก็ถือว่าซวยแทนผมละกันแล้วถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะงั้นไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน